จ๊ะ
อ่าสวัสดีครับ ดาวจะเล่นเกมตักไข่พาโชคอาอ้ำนี่ครับตักเรียบร้อยแล้วตักมาสองอันหนึ่งลูกยี่สิบบาทนะฮะสามลูกห้าสิบบาทเนาะอ่าดาวตัดเลยตัดเลย อ่า
ตังเขายังไม่ต้องไปยุ่งเขานะ
โอเค นี่ครับ เบอร์ตามป้ายนี่เลย เราได้เบอร์อะไรก็เนาะ
เอาอะไรเอาไหนก็เอา
ไหน ได้เบอร์อะไร อ่า
ที่นู่นเลยเจ้า ไปหน้าสไลเดอร์
คือเบอร์หกได้เบอร์หก อ่ะได้เบอร์หกได้ตุ๊กตาแบบนี้นะฮะ
ตั้งไปเหรอ ตั้งไหนกัน แล้วเบอร์หกเจ้า
อ่า มาดาวมาดาวเดี๋ยวเรามาเอาตุ๊กตากันนี่ฮะ เราได้เบอร์หกนะครับ นี่เบอร์หกอ่ะดาวดาวเอานี่เอานี่ เอานะ เอาหนึ่งตัว เอาหนึ่งตัวครับ
ปฐมฤกษ์ของเรานะจ๊ะสำหรับรอบนี้รอบฟรีกันเลย
ดาวเลือกได้แล้วนะครับอ่าตุ๊กตาสีแดงเค
สำหรับรอบนี้ไม่ต้องเสียสตังค์สักบาท
ไป
จ้ะถึงไม่เสียสตังค์นะจ๊ะรอบนี้ไม่เสียสตังค์
อ่า อันเนี้ยอันเนี้ยใจหน่อยสิ
แต่ก็มีของรางวัลให้นะจ๊ะ
อ่านี่ไง
รอบปฐมฤกษ์ของเรารอบนี้รอบฟรีกันเลย
อันเนี้ยได้ตุ๊กตาไหม อันเนี้ย
อาจจะเข้ามาที่นั่งจับจองที่นั่งกันก่อนได้นะจ๊ะ
ว้าว นี่ไง ไปแล้ว